ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ รายการหมอเขียวบ้านโคกนะครับ วันนี้มาเยี่ยมชมนะครับที่นาลุงเป้ที่ลาดกระบังนะครับ วันนี้ครับอากาศดีมากเลยนะไม่ร้อนครับเพราะว่ามันครึ้มฝนจะตกนะครับ แต่ข้าวนี่เขียวปึ๊ดเลยพี่น้องครับดูครับโอ้ยเป็นตาสะออนเขาเรียกนี่เขาเรียกว่าออนซอนนะ <laughs> บ้านผมเรียกว่าออนซอนนะครับ ปกติเราเดินมานะครับ มีมันหนาขนาดนี้เนี่ย เรากวาดมือไปปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะเจอพวกเพลี้ยพวกแมลงพวกอะไรบินนะครับ แต่สังเกตดูนี่ครับ มันไม่มีแมลงอะไรมาเจาะมา มากัดข้าวเลย โอ้ดีมากเลยครับ พี่น้องครับนี่นะครับ เขาเรียกว่าความสวยงามตามธรรมชาติมันจะป้องกันแมลง อันนี้ไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นใช้กิ่งทองใบหยกอย่างเดียวนะครับ กิ่งทองใบหยกของเราเห็นไหมครับโอ้โหงาม นะครับ มันรกมากเลยไม่กล้าเดินไป นะครับ นี่ครับเรามาถ่ายทำนาลุงเป้นะครับ ที่ เอาใบหยก เอากิ่งทองใบหยกนะครับ มา หว่านไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับโอ้โหแตกกอเขียวปึ๊ดนะครับ วันนี้มันครึ้มนะครับ วันที่ห้า มกราครับ มันเป็นครึ้มๆก็เลยแดดไม่ออกก็เลย ภาพก็เลยอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้โอ้มันงามอีหลีครับ งามมากๆครับพี่น้องครับ เป็นตาออนซอนขนาดเลย <laughs> นะครับตาออนซอนตาออนซอนโอ้ยงามหลายงามหลายครับ นาลุงเป้ครับ ตาสะออนครับนี่เขาเรียกว่าสะออนเงึดเลย